บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 21 เดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง มั่นคงในพระประสงค์ของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึง 15 นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึง 15 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเยซูทรงเงยพระพักตร์ทอดพระเนตรเห็นคนเป็นอันมาก พากันมาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับฟิลิปว่า ทำอย่างไรเราจึงจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อจะลองใจฟิลิป เพราะพระองค์ทรงทราบแล้วว่าพระองค์จะทรงกระทำประการใด ฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า200 เหรียญเดนาริอันก็ไม่พอซื้ออาหารให้เขากินกันคนละเล็กละน้อย สาวกคนหนึ่งของพระองค์คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่าที่นี่มีเด็กคนหนึ่งมีขนมบาลี5 ก้อนกับปลา2 ตัว แต่เท่านี้จะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ พระเยซูตรัสว่า ให้คนทั้งปวงนั่งลงเถิด ที่นั่นมีหญ้ามากคนเหล่านั้นจึงนั่งลง นับแต่ผู้ชายได้ประมาณ 5,000 คน แล้วพระเยซู ก็ทรงหยิบขนมปังนั้น เมื่อโมทนาพระคุณแล้ว ก็ทรงแจกแก่บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้น และให้ปลาด้วยตามที่เขาปรารถนา เมื่อเขาทั้งหลายกินอิ่มแล้วพระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า จงเก็บเศษอาหารที่เหลือไว้ อย่าให้มีสิ่งใดตกหล่น เขาจึงเก็บเศษขนมบาลี5 ก้อน ซึ่งเหลือจากที่คนทั้งหลายได้กินแล้วนั้นใส่กระบุงได้12 กระบุงเต็ม เมื่อคนทั้งหลายได้เห็นหมายสำคัญซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำ เขาก็พูดกันว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะนั้นที่ทรงกำหนดให้มาในโลก เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าเขาทั้งหลายจะมาจับพระองค์ไปตั้งให้เป็นกษัตริย์ พระองค์ก็เสด็จไปที่ภูเขาอีกแต่ลำพัง คุณผู้ฟังครับ การที่พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขา จากพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 3 เกิดขึ้นก่อนการเลี้ยงอาหารคน 5,000 ด้วยการอัศจรรย์ การอัศจรรย์ครั้งนี้เป็นการยืนยันคำกล่าวอ้างของพระองค์ในเวลาต่อมา ในยอห์นบทที่ 6 ข้อ 35 ที่ว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวและผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย นี่เป็นการอัศจรรย์เพียงครั้งเดียวที่ถูกบันทึกไว้ในพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม ยอห์นกล่าวถึงการอัศจรรย์ของพระคริสต์ว่าเป็นหมายสำคัญ ซึ่งหมายความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อชี้ให้ผู้คนเห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า โดยการประกาศว่าพระเยซูคือผู้เผยพระวจนะที่โมเสสได้ทำนายไว้ นะครับ พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา เมื่อเราวางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ภาพยนตร์สงครามเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแควในปีค.ศ. 1957 โด่งดังจนแฟนภาพยนตร์พากันไปจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทย เพื่อดูสะพานเหล็กของจริง พวกเขาพบสะพานแต่มันไม่ได้ตั้งอยู่บนแม่น้ำแคว ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับใส่ชื่อแม่น้ำผิด แต่ไม่นานลำน้ำช่วงนั้นของแม่น้ำแม่กลองก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแควใหญ่ เพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของผู้คน คุณผู้ฟังครับ พระเยซูไม่เคยปล่อยให้ความคาดหวังของผู้อื่นทำให้พระราชกิจของพระองค์สั่นคลอน ฝูงชนพากันมาเฝ้าพระองค์เพราะได้ยินว่าพระองค์ทรงสำแดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เมื่อพวกเขาพบพระองค์ และเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาตามพระสัญญา พวกเขาต้องการให้พระองค์เป็นผู้นำกองทัพ เพื่อช่วยพวกเขาจากการปกครองของโรมัน นะครับยอห์นบอกว่าเมื่อพระเยซูทรงทราบว่าเขาทั้งหลายจะมาจับพระองค์ไปตั้งให้เป็นกษัตริย์ พระองค์ก็เสด็จไปที่ภูเขาอีกแต่ลำพัง คุณผู้ฟังครับแม้จะถูกกดดันให้ช่วยเหลือผู้คนด้วยวิธีการที่พวกเขาต้องการ แต่พระคริสต์ยังทรงมุ่งมั่นทำตามแผนการของพระเจ้า เพื่อช่วยพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ ไม่ใช่จากปัญหาในโลกแต่จากอำนาจของบาปและความตาย นะครับ พระประสงค์ที่ไม่สั่นคลอนของพระเยซูในการจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นแก่เราคือเหตุผลที่เราสามารถวางใจพระองค์ได้ทุกสถานการณ์ เมื่อวิธีการของพระเจ้าไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา เราสามารถมั่นใจได้ว่าแผนการของพระองค์ดีกว่าเสมอ เพราะพระประสงค์ของพระองค์ที่จะช่วยเรานั้น จะไม่สั่นคลอนนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง และสิ่งใดที่ช่วยให้คุณไว้วางใจในพระองค์ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า เป็นเพราะพระองค์ทรงมั่นคงและไม่หวั่นไหวในพระประสงค์ ที่จะช่วยให้รอด ข้าพระองค์จึงไว้วางใจได้ว่า พระองค์จะทรงทำในสิ่งที่ดีที่สุด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org และ ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข 027185166 นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่อเราจะวางใจ จะเห็นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ พระเจ้าเกรียงไกรทำได้ทุกสิ่ง ไม่มองดูปัญหา แต่มองดูที่พระองค์ทรงเป็นกำลังเราชนะทุกสิ่ง เราจะเห็นการอัศจรรย์ในทุกๆวัน การช่วยเหลือและการจัดเตรียมมาจากพระองค์ให้เราโห่ร้อ ง สรรเสริญยกย่องพระนามที่ทรงประทาน สิ่งดีพระพรมากมายในทุกวันเราขอเดินไป ด้วยความมั่นใจ ในเส้นทางแห่งพระคุณและการอัศจรรย์ ที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา เมื่อเราจะวางใจ จะเห็นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ พระเจ้าเกรียงไกรทำได้ทุกสิ่ง ไม่มองดูปัญหา แต่มองดูที่พระองค์ทรงเป็นกำลังเราชนะทุกสิ่ง เราจะเห็นการอัศจรรย์ในทุกๆวัน การช่วยเหลือและการจัดเตรียมมาจากพระองค์ ให้เราโห่ร้อง สรรเสริญยกย่องพระนามที่ทรงประทาน สิ่งดีพระพรมากมายในทุกวันเราขอเดินไป ด้วยความมั่นใจ ในเส้นทางแห่งพระคุณและการอัศจรรย์ ที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา ทรงรักษา อย่างอัศจรรย์ ทรงนำพา อย่างอัศจรรย์ ทรงจัดเตรียมอย่างอัศจรรย์ ทรงช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์ ให้เราโห่ร้อง สรรเสริญยกย่องพระนามที่ทรงประทาน สิ่งดีพระพรมากมายในทุกวันเราขอเดินไป ด้วยความมั่นใจ ในเส้นทางแห่งพระคุณและการอัศจรรย์ ที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา